สำนักข่าวต่างประเทศหลายแห่งรายงานนะครับว่าสถานการณ์ในกรุงตริโปลีเมืองหลวงของลิเบียขณะนี้มีสภาพไม่ต่างจากเมืองร้าง ผู้คนไม่ออกจากบ้านหลังจากที่กองกำลังติดอาวุธของพันเอกมูอามาร์ กัดดาฟีผู้นำของลิเบียได้ออกลาดตระเวนไปตามท้องถนนเพื่อปราบปรามกลุ่มผู้ต่อต้านขณะที่นายชาอีฟอัลอิสลามกัดดาฟีบุตรชายของพันเอกกัดดาฟีแถลงทางโทรทัศน์ว่าสถานการณ์ในกรุงตริโปลีเป็นปกติท่าเรือโรงเรียนสนามบินเปิดให้บริการแล้วแต่ส่วนที่มีปัญหาอยู่ในพื้นที่ทางตะวันออกของประเทศท่ามกลางกระแสข่าวบอกว่าการลุกฮือต่อต้านขยายตัวเข้าไปในหลายเมืองทางภาคตะวันตก ถ้อยแถลงของชาอีฟสวนทางกับคำบอกเล่าของชาวลิเบียในกรุงตริโปลีที่ระบุว่าเมืองอยู่ในสภาพที่ถูกปิดตายชาวเมืองส่วนใหญ่ต่างตั้งความหวังว่ากลุ่มผู้ประท้วงและทหารแปรพักทางภาคตะวันออกจะยกกำลังมาช่วยเหลือเพราะชาวเมืองต่างรู้สึกหวาดกลัวต้องหลบอยู่แต่ในบ้านไม่มีใครกล้าออกไปไหนเพราะกลัวจะถูกทำร้าย มีรายงานว่าพันเอกกัดดาฟีกำลังจะสูญเสียการควบคุมพื้นที่ชายฝั่งในภูมิภาคตะวันตกที่อยู่รอบกรุงตริโปลีรวมถึงพื้นที่ทะเลทรายทางตอนใต้และอีกหลายส่วนทางภาคกลางและเขากำลังต่อสู้เพื่อที่จะยึดพื้นที่เหล่านั้นคืนมา ในขณะที่ผู้ประท้วงรวมตัวกันเป็นปึกแผ่นในพื้นที่ทางภาคตะวันออกและชาวต่างชาติก็ยังคงพากันอพยพออกจากลิเบียจนเกิดความโกลาหลที่สนามบินตริโปลีชาวอังกฤษคนหนึ่งบอกว่ามีคนอยากจะเดินทางไปที่สนามบินแต่ก็ยังกลัวเนื่องจากมีทหารเต็มถนนและยังปล้นคนที่ผ่านไปมาอีกด้วยส่วนนักบินของสายการบินมอลตาระบุว่าเห็นคนต้องต่อสู้กันเพื่อแย่งกันขึ้นเครื่องบิน ส่วนชาวลิเบียต่างเดินทางมุ่งหน้าไปที่พรมแดนติดกับอียิปต์และตูนิเซียเพื่ออพยพหนีภัยความรุนแรงโดยขณะนี้มีชาวลิเบียอยู่ที่พรมแดนติดกับตูนิเซียประมาณ 5,000 คนส่วนพรมแดนอียิปต์มีประมาณ 15,000 คน สำหรับการช่วยเหลือแรงงานไทยที่ลิเบียขณะนี้กระทรวงต่างประเทศเตือนให้แรงงานอย่าออกจากแคมป์คนงานแล้วก็ไม่ควรจะเดินทางออกไปเพียงลำพังเนื่องจากการอพยพที่เตรียมแผนการเอาไว้ก่อนหน้านี้ยังต้องรอการประเมินสถานการณ์ความปลอดภัยในการอพยพอีกครั้งโดยกระทรวงการต่างประเทศจะประสานข้อมูลโดยตรงกับสถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงตริโปลีเพื่อประเมินสถานการณ์ในจุดที่มีแรงงานไทยพักอยู่ซึ่งหากพบว่าจุดที่เป็นที่พักคนงานได้รับผลกระทบด้านความปลอดภัยก็จะประสานไปยังบริษัทนายจ้างของแรงงานเพื่อขอให้มีการอพยพออกจากพื้นที่อย่างเร่งด่วน ล่าสุดกระทรวงแรงงานระบุว่าบริษัทจ้างงานแห่งหนึ่งซึ่งมีแรงงานไทยอยู่ประมาณ600คนได้อพยพออกจากลิเบียไปที่ตูนิเซียแล้วส่วนรายงานก่อนหน้านี้บอกว่ามีนายจ้างจากหลายบริษัททำการอพยพแรงงานไทยออกจากลิเบียนั้นขณะนี้ยังไม่มีคำยืนยันที่ชัดเจน ล่าสุดมีข่าวนะครับว่าคุณสุธรรมนทีทองโฆษกกระทรวงแรงงานจะเดินทางไปยังประเทศมอลตา ในคืนนี้ตอนดึกเพื่อประสานในการช่วยเหลือแรงงานไทยเหล่านั้นซึ่งขณะนี้เรากำลังติดต่อคุณสุธรรมนทีทองอยู่นะครับโฆษกกระทรวงแรงงาน
ค่ะ
ถึงรายละเอียดที่จะช่วยเหลือคนไทยที่นั่น
ค่ะตอนนี้
คุณสุธรรมอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณสุธรรมครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณสุธรรมคืนนี้จะออกเดินทางไปมอลตานะฮะ
ตกลงเมื่อกี้ประชุมกันแล้วตกลงเปลี่ยนเส้นทางครับผมจะเข้าไปที่โรมก่อนแล้วก็จากโรมก็จะไปที่ตูนิเซียเพราะที่นู่นมีปัญหาเร่งด่วนกว่าครับ
ครับ มีปัญหาอะไรครับ
ก็การอพยพ แรงงานเข้าที่ตูนิเซียเนี่ยตอนนี้เริ่มจะมากกว่าที่มอลตาและหลังจากนั้นผมก็จะบินกลับมาที่มอลตาเพื่อจะมาดูแลเรือที่จะไปรับแรงงานไทยที่นั่นซึ่งตอนนี้เราติดต่อเรือได้แล้วคิดว่าจะสามารถที่อพยพแรงงานไทยได้ทั้งสองเส้นทางนะครับ
ครับเราจะอพยพเรือลำหนึ่งจะได้สักกี่คนนะเข้าใจว่าเรือแถบทะเลแถบนั้นเป็นเรือใหญ่
เรือที่มอลตาที่เราติดต่อไว้แล้วเนี่ยมีระวางขับสามารถที่จะบรรทุกผู้โดยสารได้ลำละ 2,000 คนครับ
ลำละ 2,000 คนเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ครับผม
แรงงานไทยที่เข้าตูนิเซียเนี่ยเราก็จะเอาออกจากตูนิเซียเพื่อที่จะขนไปโรมอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับคือเป้าหมายในการที่จะอพยพเนี่ยเราให้ไปอยู่ในที่ปลอดภัยไม่ได้หมายความว่าจะต้องกลับเมืองไทยทุกคนนะครับ
อ๋อครับครับครับวิธีการสื่อสารแรงงานที่ต้องการอพยพเนี่ยนะฮะเราทำยังไงฮะ
ก็เราจะดูเป้าหมายหลักของเราเราต้องการที่จะให้ทุกคนได้รับความปลอดภัยนี่คือเป้าหมายที่จะตั้งใจทำให้ได้
ฮะ
100% นะครับเพราะฉะนั้นเราจะอยู่ตรงไหนและปลอดภัยครับ
ฮะ ครับ
ถ้าสมมติว่าอยู่ในที่ตั้งและปลอดภัยเราก็จะไม่อพยพครับแต่ว่าถ้าอยู่ที่ที่ตั้งแล้วมีทำท่าเหตุการณ์ไปมาถึงแคมป์ที่พักหรือว่าที่อยู่ของแรงงานไทยเราจะอพยพครับ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ยังไงหรือบริษัทแรงงานจะเป็นผู้แจ้งเรา
มีการประสานงานกันครับทางสถานทูตไทยกับบริษัทจัดหางานแล้วก็หัวหน้าคนงานเนี่ยมีการติดต่อกันอยู่เป็นประจำครับ
อ๋อเราติดต่อแรงงานได้โดยตรงอยู่แล้วเห็นว่าโทรศัพท์ถูกตัดขาดหมดแล้วเราติดต่อได้ยังไงล่ะฮะ
ถูกตัดขาดสายโทรศัพท์มือถือถูกตัดแต่ว่าสายแลนยังใช้ได้ครับ
อ๋อสายแลนยังใช้ได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้คณะของคุณสุธรรมเป็นใครบ้างครับ
ค่ะ
ตกลงกระทรวงต่างประเทศก็จะจัดส่งเจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่ร่วมไปกับคณะผมด้วยก็เลยจะไปในนามของรัฐบาลไว้แล้วครับ
ไปในนามรัฐบาลนะฮะ
เป็น
ทางที่จะช่วยก็คือถ้า
ครับผม ผมเป็นหัวหน้าคณะ
ค่ะ
ทางที่จะช่วยแรงงานไทยก็คือพักแรงงานไทยไว้ในจุดที่ปลอดภัยนะฮะ
ใช่ครับเรื่องนี้คือเป้าหมายสำคัญที่สุดครับ
โดยที่ไม่ได้นำกลับมาเมืองไทย ครับครับครับขอบพระคุณมากนะครับคุณสุธรรมครับ
ครับครับครับยินดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะแรงงานหลายท่านก็กลัวว่าแคมป์ที่ตัวเองอยู่เนี่ยอาจจะถูกโจมตีทางอากาศนะคะแต่ว่ามีการประสานงานกับทางประเทศไทยต่อเนื่องก็ขอให้อยู่แต่ในแคมป์
ถ้าแรงงานไทยที่อยู่ที่ลิเบีย
ค่ะ ค่ะ
ดู TJN รายการของเราอยู่เนี่ยนะครับท่านก็ติดต่อกับบริษัทของท่านที่นำท่านไป
ค่ะ อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทำงาน นะฮะ ว่าจะมาพักที่ตูนิเซียไหมเหตุการณ์ไม่ไหวแล้วขออพยพก่อน
ค่ะต้องการอพยพแล้วนะคะ
ก็ตามสบายนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะมาจับตามองวันนี้การประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะคะเขาบอกว่ารัฐบาลเตรียมเสนอผลงานแต่ว่าฝ่ายค้านเตรียมชำแหละค่ะสักครู่เดียวค่ะ
ที่สภาที่เขากำลังอภิปรายกันอย่างเมามันในขณะนี้เนี่ยนะฮะเป็นการอภิปรายโดยรัฐบาลเป็นผู้รายงานเขาจะทำฉบับรายงานผลการดำเนินงานของรัฐบาล
ค่ะ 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 ค่ะ
ตามนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐ
ค่ะ
ซึ่งรัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้บังคับเอาไว้ว่ารัฐบาลจะต้องรายงาน
ค่ะ
ผลงานต่อสภาอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่รายงานผลงานต่อสภาตามนโยบายของรัฐบาลนะครับนโยบายนั้นเป็นนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐซึ่งขณะนี้ก็กำลังมีการประชุมกันอยู่เราจะไปดูบรรยากาศสดๆที่นั่นจากคุณร่มฉัตรแก้วเขียวขอประทานโทษนะครับรายงานสดจากรัฐสภาเชิญครับคุณร่มฉัตรอยู่แล้วครับเชิญครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณจักรพันธ์คุณปาจรีค่ะวันนี้ฝ่ายค้านก็ท้วงติงการทำหนังสือรายงานของรัฐบาลนะคะถึงความไม่เหมาะสมค่ะขณะที่นายรัฐมนตรีเองก็ยืนยันค่ะว่ารัฐบาลยึดถือแนวทางที่พึงปฏิบัติในระบอบประชาธิปไตยค่ะการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้นะคะเพื่อพิจารณารายงานผลการดำเนินการของคณะรัฐมนตรีตามแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐเริ่มขึ้นในเวลา 10 นาฬิกาค่ะโดยนายชัยชิดชอบประธานสภาผู้แทนราษฎรได้แจ้งให้ที่ประชุมรับทราบถึงกรอบเวลาการอภิปรายโดยแบ่งเป็นรัฐมนตรี 3 ชั่วโมงนะคะพรรคร่วมรัฐบาล 4 ชั่วโมงแล้วก็ฝ่ายค้าน 8 ชั่วโมงค่ะจากนั้นนะคะร้อยตำรวจโทชวลินทร์ รัฐศักดิ์สิริค่ะสสสัดส่วนพรรคเพื่อไทยนะคะอภิปรายเป็นคนแรกโดยท้วงติงการทำหนังสือแถลงผลงานของรัฐบาลว่าไม่เหมาะสมมีการพาดพิงสถาบันนะคะซึ่งการอภิปรายดังกล่าวส่งผลให้มีการประท้วงกันไปมาค่ะ ด้านนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะนายกรัฐมนตรีลุกขึ้นชี้แจงโดยขอให้ประธานเคร่งครัดข้อบังคับการประชุมโดยเฉพาะการใช้ถ้อยคำไม่เหมาะสมพร้อมกับระบุค่ะว่าภาพที่นำมาใช้ในรายงานไม่ควรหยิบยกมาเป็นประเด็นในเรื่องความจงรักภักดีนะคะแต่ควรช่วยกันไม่ให้ล่วงละเมิดและไม่ใช้สถาบันมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองอย่างไรก็ตามยืนยันว่ารัฐบาลถือแนวทางปฏิบัติที่พึงกระทำในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขค่ะนอกจากการพิจารณารายงานผลการดำเนินการของรัฐบาลแล้วนะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายรัฐมนตรีกล่าวถึงแนวทางการช่วยเหลือคนไทยในลิเบียค่ะว่าขณะนี้ได้มีการเตรียมเรือสำหรับอพยพคนไทยนะคะและก็มีการติดต่อสื่อสารโดยตลอดโดยยืนยันคนไทยอยู่ในที่ปลอดภัยและอยู่ระหว่างประเมินสถานการณ์ว่าจะอพยพได้เมื่อใดค่ะอย่างไรก็ตามนะคะผลจากสถานการณ์ในลิเบียคาดว่าจะส่งผลด้านจิตวิทยานะคะทำให้ราคาน้ำมันปรับสูงขึ้นซึ่งแนวทางของภาครัฐต่อการแก้ปัญหาคือการใช้เงินจากกองทุนน้ำมันตรึงราคาน้ำมันดีเซลให้อยู่ในระดับต่ำกว่า 30 บาทต่อลิตรไปจนถึงเดือนเมษายนนี้ค่ะ
คือขณะนี้เนี่ยนะครับเราได้เตรียมเรื่องของเรือนะครับแล้วก็มีการติดต่อสื่อสารกับทางคนงานและก็หัวหน้า ประเด็นที่เราต้องติดตามตลอดก็คือการตัดสินใจว่าจะเดินทางอย่างไรเมื่อไหร่ นะครับเพราะว่าการไปขึ้นเรือเนี่ยความเสี่ยงก็คือเหตุการณ์ความวุ่นวายระหว่างทาง เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมีการติดต่อประสานงานกันอยู่ตลอดแต่ว่าการเตรียมเรื่องของเรือเนี่ย หรือเรื่องของการขนส่ง
ค่ะสำหรับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในขณะนี้นะคะก็อยู่ระหว่างการอภิปรายของนายจตุพรพรหมพันธ์นะคะสสสัดส่วนพรรคเพื่อไทยค่ะในประเด็นสัญชาติของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะช่วงนี้กลับไปทางสถานีก่อนค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณร่มฉัตร
ขอบคุณค่ะ
สัญชาติไปเกี่ยวอะไร
ค่ะ นะแล้วก็เมื่อกี้ก็มีการพูดถึงเรื่องของน้ำมันที่ว่าขาดแคลนกันอยู่ขณะนี้ที่หน้าช่อง 5 ของเราวันนี้มีจำหน่ายน้ำมันถั่วเหลือง
ยังเข้าคิวอยู่ป่ะ
ใช่ค่ะคิวยาวมากเลยซื้อได้ไม่เกิน2ขวดนะคะต่อคน
ฮะ หมดแล้วมั้งเนี่ยเที่ยงแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หมดแล้ว
นำมาเยอะเหมือนกันอาจจะหมดไปแล้วนะคะ
ครับ
แต่ว่าที่ยังไม่หมดสักทีนะคะร้อนเสมอบันเทิงจานร้อนนะคะของคุณเอิร์กพรหมพร
อ้าวมาแล้ว
มาแล้ว
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ะ โอ้ไม่ไปเข้าคิวซื้อน้ำมันกับเขาบ้างเหรอฮะ
ค่ะ
ที่บ้านยังเหลืออยู่
อ๋อคราวที่แล้วได้ข่าวว่าพี่จักรวนไปหลายรอบ
คือ เฮ้ยรอบเดียวผมเป็นคนไม่ตุนอยู่แล้ว
วันนี้ค่ะบันเทิงจานร้อนของเรานะเป็นเรื่องราวของน้องหนิงปณิตาที่เธอเนี่ยโดนยกเขาที่บริษัทเธอนำเข้าเครื่องสำอางยี่ห้อหนึ่งแล้วก็โดนยกเขามูลค่าเสียหายเนี่ยล้านกว่าบาท ผ่านไป10 กว่าวันเดี๋ยวเราไปถามความคืบหน้าเพราะเธอโอดโอยมาว่ายังจับใครไม่ได้เลย
ถามใครฮะ ถามปณิตาหรือว่าถามตำรวจ
ต้องถามทั้งคู่แต่เดี๋ยวเราจะต่อสายพูดคุยกับน้องหนิงปณิตาค่ะ
ครับ